ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 21 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ก็มีแค่กิจกรรมฟุตบอลฟรีอย่างเดียวนะครับ ที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่กับกิจกรรมไอคอนนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่ามีน้องๆถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของไอคอนกันเยอะนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วก็จะมาลองทำ SBC ให้ดูนะครับสำหรับนักเล่นมือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นมานะครับสำหรับนักเล่นที่เป็นนักเล่นมือเก่าแล้วมาจากซีซั่นที่แล้วก็คงจะเข้าใจแล้วก็ทำกันเป็นหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าดูคลิปกันไปเล่นๆกันไปแล้วกันนะครับ วิธีทำไอคอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำตัวไอคอนนะครับ มันมีให้เราเลือกอยู่นะครับ ว่าเราจะทำเป็น Attack Midfield Defense ก็คือกองหลังหรือว่าประตูนั่นเองนะครับ Goalkeeper นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเลือกจะมาทำเป็นกองหลังแล้วกันนะครับ ตัวที่ผมเลือกมานะครับ ก็เป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับสำหรับวิธีการทำโรเบโตคาร์ลอสนะครับนี่นักเตะคนนี้นะครับโรเบโตคาร์ลอส overall 86 นะครับ สิ่งที่เราต้องมีก่อนอย่างแรกก็คือ ฝั่งซ้ายที่เราจะต้องให้เขาที่เขาจะให้เราทำก็คือการทำ SBC นะครับ อันนี้แล้วก็ฝั่งขวาก็คือตัวแต้มไอคอนนะครับ ซึ่งตอนนี้แต้มผมก็มีอยู่ 1,125 แล้วนะครับ ก็ใช้แค่ 800 เท่านั้นเองนะครับ แต่แต่ละตัวแต่ละอันก็จะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็วิธีการทำเงื่อนไขก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เราก็เลือกเอาแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นท่านไหนที่ชอบนักเตะคนไหนเป็นแฟนคนไหนก็เลือกทำเอาละกันนะครับสำหรับวันนี้โรเบโตคาร์ลอสใช้ 800 นะครับ เราก็จะมาดูที่การทำ SBC กันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ มาครับ เราก็จะมาดูกันนะครับสำหรับเงื่อนไขอยู่ทางด้านขวานะครับ อันแรกเขาบอกว่าต้องมีทีม OVR 84 มิลก็คือหมายความว่า OVR ทีมทั้งหมดจะต้องมี 84 นะครับ แล้วก็จะต้องมีนักเตะ Overall 81 บวก 7 คนนะครับ อย่างน้อยนะครับ MIN อย่างน้อย 7 คนนะครับ แล้วก็มี Nation อย่างน้อย 2 ชาติก็คือต้องมี 2 ชาติขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันนี้เขาจำนวน0/3 max ก็คือเขาบอกว่าได้มากที่สุดแค่ 3 ทีมนะครับ 4 ทีมไม่ได้นะครับ ได้ max เต็มที่สุดคือแค่ 3 ทีมนะครับ อันที่ก่อนสุดท้ายก็จะเป็นอย่างน้อยต้องมีนักเตะบราซิเลียน 2 คนนะครับ แล้วก็มีนักเตะอย่างน้อยเรอัลมาดริด1คนนะครับ โจทย์อันนี้เขาให้มาแค่นี้นะครับ เราก็ตีรวมๆคร่าวๆเลยสิ่งหลักๆ ที่เราจะต้องมีเลยก็คือที่เรามองก่อนเลยนะครับ ก็คือต้องมีนักเตะเรอัลมาดริดครับอย่างน้อย 1 คนนะครับ ผมตีอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มันต้องเป็น81 บวกด้วย OVR 84 รวม 84 เราก็จะต้องประมาณสัก 83 แล้วกันนะครับ บวกเพราะว่า OVR ทีมจะได้ครบ 84 แต่อย่างน้อยห้ามต่ำกว่า 81 แน่แล้วนะครับ เพราะว่าเขากำหนดนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะเอาใครนะครับ โจทย์อย่างแรกที่ผมคำนวณมาก็คือเรียลมาดริดเราหาเลยนะครับเรียลมาดริด ทีมนะครับลาลิก้าเรียลมาดริดผมมีกี่ตัวนะครับ มาแล้วนะครับเรียลมาดริดนี่นะครับ ผมมีทั้งหมด2ตัวนะครับก็มีโรดิโก้กับโอเดกาดนะครับผมก็จะใส่เข้าไป1ตัวนะครับซึ่งอันนี้เขาไม่ได้บอกกำหนดจำกัดนะครับว่าจะต้องตรง position ไหม เพราะฉะนั้นเราจะใส่ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีโอดิกาดอีกตัวหนึ่งผมจะใส่โอดิกาดด้วยนะครับ ครับ ทีนี้มันก็จะมี ทั้งหมด ขึ้นมาแค่นี้แล้วนะครับคนต่อมานะครับที่ผมจะใส่นะครับก็คือนักเตะบราซิลนะครับเราจะหานักเตะบราซิลอีก1คนนะครับที่เราต้องการนะครับ เขาบอกว่าอย่างน้อย2คนนะครับเราต้องเอาบราซิล2คน nation นะครับ บราซิล search เลยนะครับบราซิลผมมี83เนี่ยผมมี1คนนะครับเป็น ฟิลิเป้แอนเดอร์สันนะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บ ครบเลยนะครับเหลือแค่2ช่องบนเท่านั้นเองนะครับก็คือ81บวกอีก ตอนนี้มีแล้ว3ก็คือต้องใส่81บวกอีก4คนนะครับแล้วก็ทำ OVR ทีมให้มันได้ครบ84ก็แค่นั้นเองนะครับเราก็ search เลยนะครับเราต้องการ80ผมจะใส่ประมาณ83แล้วกันนะครับเพื่อให้ OVR ทีมมันพอนะครับ มีใครบ้างนะครับเราก็ใส่นะครับแต่อันนี้เขาบอกว่าจำกัดจะต้องมีทั้งหมด3ทีมด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกนักเตะเอาแค่ได้แค่3ทีมนะครับผมใส่อันนี้เข้าไปก่อนเป็นมุนเช่นกันบัตรนะครับ อันนี้ก็เท่าว่าขาดอีก3นะครับตอนนี้ผมมี3ทีมแล้วนะครับ1ตัวเป็น ปอโต้2ตัวเป็น เดอะมาดริดแล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็น มุนเช่นกัดบัตรนะครับ มุนเช่นกัดบัตรปอโต้แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ ขาดอีก3ตัวนะครับ80เราต้องเลือกเอาที่มันเป็นนี่ปอโต้นะครับ83 84อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นใครครับจะเป็นต้องเป็น3ทีมเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับนี่ DR นะครับเป็นปอโต้ ขาดอีกหนึ่งนะครับ เป็นฮอปแมนแล้วกันนะครับเป็นมุนเช่นกัดบัตรนะครับครบแล้วครับก็ ง่ายๆนะครับก็จบก็คือก็สรุปก็คือครบแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วนักเตะที่ผมหามาเนี่ยผมเตรียมมาแล้วนะครับก็คือบางตัวอาจจะ OVR ไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่ผมเทรดขึ้นมาให้ OVR ทีมันครบ84เท่านั้นเองนะครับก็คือเวลาที่เพื่อนๆหามามันอาจจะเป็น OVR ต่ำกว่าเราก็คำนวณดูนะครับว่าราคาซื้อแล้วมาอัพเนี่ยมันพอสมควรที่เราจะลงทุนไหมเราก็เอามาอัพอย่างตัวนี้นะครับมันมีแค่87 80จริงๆมันเป็นนักเตะ OVR แค่80ผมก็อัพขึ้นมาเป็น83นะครับแล้วก็ OVR ทีมมันก็จะครบ84ทีนี้เราก็จะครบแล้วนะครับเราก็กด submit เลยนะครับ เมื่อเรากด Submit นะครับ เราก็จะได้นักเตะนี้มาเลยนะครับเป็นนักเตะ อันนี้ item pack ก็คือของรางวัลอันแรกก่อนนะครับแล้วก็จะได้เป็น ก็คือถ้าว่าผ่านจะผ่าน SSBC แล้วนะครับพอกดฝั่งซ้ายเสร็จแล้วก็กดใช้แต้มแรกด้วยนะครับ อีก800นะครับก็คือจะต้องแลกทั้งสองฝั่งนะครับก็จะได้นักเตะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับ เมื่อกี้นี้พอเราทำ SBC ของรางวัลมันเป็น skill boost นะครับ นี่ครับได้โรเบโตคาร์ลอสมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น ตัว โลโก้ไม่ใช่โลโก้อันนี้เป็นเหมือนแบบยศนะครับก็คือจบแล้วนะครับสรุปแล้วก็คือเราจะได้โรเบโตคาร์ลอสมานะครับเราจะไปดูค่าพลังกันนิดนึงนะครับสำหรับโรเบโตคาร์ลอสเป็นตำแหน่ง LB นะครับเป็นนักเตะบราซิลนะครับ speed ต้น102นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ แต้มที่เสียไปกับเงินที่ลงทุนไปผมลงทุนไปไม่เยอะนะครับน่าจะลงทุนไปประมาณไม่ถึง 2M มั้งครับ ก็น่าจะต่ำกว่า 2M ด้วยนะครับก็ สรุปว่าก็คือได้แล้วนะครับสำหรับนักเตะเป็น โรเบโตคาร์ลอสนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้นักเตะท่านไหนก็ลองไปคำนวณแล้วก็ลองดูนะครับผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับผมมีแนวทางการทำ SBC อยู่นะครับก็มีเป็นบางตัวนะครับผมได้เอาไปโพสต์ไว้ในแฟนเพจของผมแล้วนะเพจ inch นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนที่ อยากสนใจเข้าไปดูก็เข้าไปกดไลค์กดฝากกดไลค์กดติดตามได้นะครับก็มีให้ลงให้ดูอยู่ว่ามีอยู่ประมาณไม่กี่ประมาณหลายคนอยู่10กว่าคนนะครับก็10กว่าตำแหน่งนะครับลองไปเปิดดูแล้วกันนะครับผมแปะลิงก์มาให้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับแฟนเพจของผมนะครับก็สำหรับแนวทางนั้นก็ไปหามาจากข้อมูลจากเพจจาก เว็บต่างๆนะครับก็เอาของคนอื่นเข้ามาอีกทีนึงครับก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าอาจจะเป็นแนวทางหรือให้จะประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างสำหรับนักเล่นมือใหม่ในการทำ SBC ไอคอนตัวที่ชอบนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเล่นเกมกันให้สนุกนะครับสวัสดีครับ
Like a Hellcat.